วันนี้เจิดการเกษตรมาวิธีแก้ไขเรื่องของไข่ปลาตาปูค่ะ ให้ดอกเดินต่อได้ 1. บำรุงใบให้สมบูรณ์ตั้งแต่แรก ใบต้องเขียวเข้มแข็งแรงค่ะ ก่อนเข้าทำช่วงตาดอก ลาวานะคะ จะมีธาตุอาหาร 13 ชนิดจะช่วยเรื่องนี้ได้มากค่ะ เพราะเป็นอาหารครบเซตที่ใบดูดซึมได้ไว แล้วก็ใส่โบรอนกับแคลเซียมนะคะ ช่วยยืดตาดอก ช่วยให้ช่อดอกยืดตัวไม่ค้างเป็นก้อนกลมๆค่ะ ฉีดป้องกันนะคะ ในเรื่องของเพลี้ยไฟลายแดงหนอน แล้วก็พวกยาฆ่าแมลงที่มีอยู่ให้ใช้รวมกันเลย ผสมกับแมกมา 50 ซีซีนะคะ ต่อน้ำ 200 ลิตรค่ะ แล้วก็ยังต้องช่วยให้ยาเนี่ยมันสามารถที่จะซึมเข้าใบเข้าผิวยอดได้ดีขึ้นค่ะ แมลงตุยเร็วค่ะ ลดการทำลายดอก 4. ควบคุมความชื้นค่ะ ระบายน้ำดีไม่ให้น้ำมากในช่วงตาดอกกำลังเดิน น้ำขังเนี่ยจะทำให้ตาดอกชะงัก กลายเป็นไข่ปลาตาปูค่ะ 5 ค่ะ ฉีดบำรุงลาวาช่วงตาดอกเดิน ลาวาเนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังให้ดอกและป้องกันดอกฝ่อ ช่อดอกยืดดี ลดอาการไข่ปลาตาปูได้มากค่ะ ข้อความดีๆ จากเจิดการเกษตรค่ะ